ไม่เป็นนี่คนลงมาก็
สวัสดีครับ
เมาอ๋อคนลงมาก็
อันนี้หลังจากที่
ออกไม่ได้
เราไปดูแมคโครนะครับ อันนี้ก็ดูเทรลเลอร์
เสือ
JCM ครับ นี่ Isuzu JCM
เฮ้ยมันติดรถมาอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าอูไหน
นี่นะครับ ก็จะดูรอบๆ
ผมผมซื้อมาก็รถ
โอ้เดิมๆเลยเนาะหัวมันนะ
ครับครับมันเดิมๆแต่พุๆหน่อยนึง
ไอรุ่นนี้สภาพขนาดนี้อยู่ขนาดนี้มันหาไม่เจอแล้ว <laughs> โลโก้
เป็นน้องผม ไม่กี่ปีแล้วมั้งรถคันนี้พศยี่สิบสองหรือเท่าไรเนี่ยเนี่ย
โอ้ ดูครับภายใน นี่
ยี่สิบสองหรือยี่สิบสามเนี่ยเนี่ย
ยังเดิมๆเลยของผม JCM เหมือนกันรื้อจุยใจหมดแล้ว นี่
แต่แพ้มันน้อยขึ้นสองร้อยไม่ได้แค่นั้นขึ้นไม่ได้หรอก
นี่แพ เป็นแพรถเกี่ยวแต่ก่อนเนาะ
ครับแพ้รถเกี่ยว
แพรถเกี่ยว โอ้นี่โบกี้ ยังเรียงกันดีอยู่ ขึ้นสองร้อยไม่ได้เนาะขึ้นได้แค่ร้อยร้อยยี่
ปกติแต่ผมอาชีพขายหมูแค่
เจซีเอ็ม ครับนี่รถในตำนาน
ทำไปโกง ก็ที่แรกมันมีรถดำ มีรถดำ
อันนี้ก็จะขายนะครับขาย
มีรถดำคันหนึ่ง
เลิกกิจการพี่น้อง
ผมคิดว่ารถมันจะไม่พอช่วงแรก
ส่วนไมโครก็ลองแล้ว
ผมรถเขาถูกคนที่มาลำสองคัน คือรถที่เขากำลัง
นี่ก็มาดู
กำนันกำนัน
เทรลเลอร์อีก
เอ่อปิดกิจการเองครับเรื่องโทรทางไหนขายรถรถที่ไปขายดาวให้ผมคันละแสนเขาเหลืออยู่ สามแสนห้า
เดี๋ยวพาดูรอบๆครับ
เอ็กต้า ห้าก็ที่เลย
นี่จะเป็น หางขึ้น
แสนห้าเอามาสองคัน
รถเกี่ยวแต่ก่อนนะครับ
เป็นสามคันแบบนี้
เหล็กก็ไม่หนานะครับคันนี้
เราจะไปตรงไหนก็
ส่วนราคานี่เรายังไม่รู้นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้สอบถาม
โอเองก็ได้วะ
นี่เพิ่งแต่จะมาเข้ามาดูครับ
ผมไม่พูดรู้ไม่บ้างรู้หรอก จำได้
นี่ใครที่มองมองหาหาอยู่ก็นี่ขายทั้งไมโครขายทั้ง เทรลเลอร์เลย นี่ส่วนคนที่ เริ่มทำก็เริ่ม คนที่ทำก่อนก็จะหยุด นี่แหละครับธุรกิจ
มาให้ก็ได้อย่างลูกพี่แต่งชุดไปใส่เสื้อสะท้อนเสียงใส่เสื้อกางสีน้ำตาลชุดสีน้ำเงิน
นี่การเล่นไมคโครนี่ถังน้ำมันสีแดงนี่ปตทนี่ต้องมี
ถ้ารถมาจอดขวางหน้าบอลเลย จะเอากี่คัน พี่บอกเลยเนี่ย
ไมคโครเก่านี่ต้องมี
มีระเบิดเลย
อันนี้ก็ยางนะครับโอ้ยางยังสวยๆอยู่เลยนี่ขายเส้นจุกบาทเนาะนี่
ไม่ต้องมาจอดเอาเราไม่เอาหรอกพี่ พี่มีเอกสารอะไรไหมเอกสารโฉนดใครก็จะให้ของเขาฟรีๆที่เขาเป็นโฉนดก็ไม่ให้ดอกให้แต่บทห้านทสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ห้า
เจ็ดเส้น
เขาให้แต่มัน บินฟรีเนาะ
นี่ยางครับ
ลอกนาบางเจ้าที่โฉนดเขาหลอกกันหมดเดียวเหลือสปกเหลือบทห้าอย่างกันนี่
ยางพร้อมกระทะ อืม
ขับรถไปขวางจึ๊กออกไปได้ ทำเป็นเดินมากูยังหุ่นยังหนีถ้านู้นก็นี่นั่นนั่นนี่นั่น ห้าพันต่อรองแล้วสามพันอ่ะสามพันก็เอาไปเพราะมันเงียบถ้าเองไม่ถ้าเองไปเถียงหรือเองไปนั่นบางทีถ้าเผื่อเขาเป็นตัวจริงล่ะทีนี้
เออ
นี่
ถ้าเขาเป็นตัวจริงแล้วก็ เรียบร้อยเลยยกไปเลย
นี่โดนเหมือนกันหมดในเรื่อง เจ้าหน้าที่
อืม
วานก่อนก็โดนไปมา
อืม
หมดไปสามพัน
อืม
เมื่อวานโทรมาอีก
ใครเก่งมาจากไหนก็ช่างโทรหาไม่รับเดี๋ยวตาม
เออ
อีกคนเดิมๆนี่แหละ
คนเดิม
อืม
แต่โทรหนึ่งเนี่ยเขาไม่ค่อยโดนหรอกเพราะเขาเส้นใหญ่อยู่
อืม
นี่เขาดูแต่โลโก้เสื้อเขาครับนี่
เออ เส้นใหญ่ไม่ใหญ่ดูอ่ะเนี่ย
ใหญ่ไม่ใหญ่ครับนี่ยังปลอมด้วยอะไรไม่รู้นี่แท้ปลอมนี่ยังไม่รู้เลยเอาเส้นใหญ่ไว้ก่อน
เอาเส้นใหญ่ไปก่อน
เอา JCM ครับนี่เดิมๆครับสภาพ
มีตังค์แทนจะทำบ้านอยู่ดีๆไปซื้อรถ อยากได้
เหนื่อยไม่โคเหนื่อยทุกวัน
อืม
ก็ทำมันเหนื่อยมันก็เหนื่อยเลยแต่ที่มันมันมาแล้วอ่ะมันทำไง
อ่ะ
ขายรถสองคันได้ล้านได้ล้านเอสแต่ซื้อมามาเลย
ไปรถอะไร
รถหกล้อเนี่ย
อืม
สี่สี่คันครับซื้อเข้าคันละสามแสนห้าผมไปขายได้ล้านเอส ผมก็ไปเอาไมโครเฉลี่ยมามาทำงานได้สามปี สามปีปัญหาเกิดก็ลูกน้องก็หนุนนี่นั่น
มันอย่างนี้แหละ
บอกก็ขับเองไม่เป็นด้วย ไม่มีก็หมอบได้หมอบอย่างที่เจ้าของว่า
อันนี้ทางออกออกที่พามานี่ออกทางนี้เองบ่
แมคโครอ่ะเวลาย้ายอ่ะ ออกตรงไหน
ผมผมเขาทางหลังนี่
นี่
ทางหลังเป็นคลองชลประทานครับ
นี่ ถึงว่าเอ๊ะทางเข้าบ้านแคบนี่จะเอาไมโครเข้ามาไงได้
ไม่ได้
อืม
ตัวนั้นไปจอดบ้านน้องสาวอยู่ฝั่งนู้น
อืม อืม
บ้านน้องชายก็น้องบ้านน้องสาวอยู่ฝั่งนู้น
แล้วรถดำนี่ให้เขาชอบไปคือคนขับดูแลเลย ไม่ต้องเขาเข้าบ้านเลย
ครับ เอาเข้าบ้านตอนเย็นก็มาบ้านทุกวันก็ครับก็น้องเขย ตอนรถทีเขาก็ไม่ใช่น้องเขยแล้วเขามาอยู่ไปอยู่มาเขาเลยมาเป็นน้องเขยแต่เขาเช่าน่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
อืมเขามารู้จัก เขาก็มาเป็นน้องเขย
คนที่เช่ารถเราไปเนี่ยนะ
เออเขา
เขาเป็นอะไร ผู้รับเหมา
บอกพูดละเหมาแล้วก็เขาเคยทำเขาเคยทำแต่ก่อนนี่หน้าเขาน่ะเขาวิ่งหินอย่างนี้แหละ
อืม
อืม
หน้าเขามีอยู่ห้าหกคันทีนี้เขาเขาออกจากหน้าเขามาเขาก็มาหาเช่า
มาหาเขามีงาน
มาหาทำเองอยู่ก็หน้าเขาได้วันละพัน ที่นี่เขามาเช่าเองอย่างก็นี่เขาก็ได้วันละสองพันหนึ่งสามพันหนึ่ง
อ่า
เขาเช่าหกล้อเราเลยนะ
เช่าหกล้อเรา
คือเขามีงานแต่เขาไม่มีรถ
เขารู้จะหาเออเขารู้จะหาเขาเขาเคยทำอ่ะเขาทำมาแปดปีแล้ว
เออ ไปส่งพวก ร้านวัสดุก่อสร้างก่อสร้างก็ติดต่อ
อ่านั่นแหละแล้วเขาไปติดต่อบอลลงบอลไหนเขาทำทางของงานอบตอบตเขาทำมาแปดปีเขารู้จักหมด
เขาก็มีสาขาของเขา เออ
ในเขตตั้งแต่บุรีรัมย์ชำนินางรองลำปลายมาศ
เหรอ
หนองหง
เออ
เขารู้จัก นายกนายกนายกอะไรเนี่ยเขาเคยไปทำ
อืม
เออเขารู้จัก ลงโรงเรียนหนึ่งลงวัดหนึ่งนายกเอาไปลงเบิ่งอบตไปลงดึงอะไรดึง
เออ ก็ถือว่ากว้างขวางอยู่แหละงั้น
น้องกี น้องหงนางรองลำไปมาดชำนิ
เอออู้
จักรลาด
เฮ้ยไกลอยู่เลยเนาะ
พี่ไม้
ไกลเหร
ผมวิ่งวันหนึ่งสี่ร้อยโลวันนั้นผมไปก็เขา
โอ้
วิ่งสองเที่ยวสี่ร้อยกว่าโลเลย
อ๋อ
ผมวิ่งกันปิ้วปิ้วตามกันไปอย่างนี้เดี๋ยวแต่ว่าเขาเขา
มันใส่ได้กี่ตัน
มันใส่ได้เก้าตัน
ได้เก้าตัน
ครับ
เอ้าก็ใส่ได้ไม่เยอะดิ
ก็ไม่เยอะ
ไม่รู้เขารับมา
ก็ได้ค่ารถเราเลยเนาะ
เท่าไหร่ล่ะทีนี้
ฮะ
มันจะคุ้มค่าน้ำมันอยู่บ่วิ่งไกลปะนี้
เอา
มันคุ้มอยู่บ่
หรือว่าเขารับงานอยู่โซนบุรีรัมย์เขาก็เอาหินอยู่บุรีรัมย์
หินบุรีรัมย์แพงกว่านี่ เพราะนี่ตันละร้อยกว่าบาท
อ๋อ อันนี้เอาเอาอยู่ใส
นี่โลโม่อยู่ตรงนี้
นี่
เอาอยู่นี่วิ่งไปนู่นนะ
อ่า บางทีเอาไปลงปากช่องวิ่งไปเอาปากช่องกลับมาลงสีคิว
อืม
บางทีเอาไปลง
อืม
อ่าด่านพุทธท ห่างจากด่านพุทธทไป ลงลงโลโม่ลพบุรีเขาก็ไปเอาลพบุรีกลับมาลง
อันนี้เครื่องอะไรติน ตินนี่เครื่องเท่าไหร่
ร้อยหกห้าวะ
ร้อยหกห้าครับ
ร้อยหกห้า
เขาเขาเขาเช่าเราเท่าไหร่นะ
สองพันเจ็ด
ต่อวัน
ครับ
แล้วคนขับ
เครื่องร้อยหกห้าเจซี
หักห้าร้อยเราเหลือสองพันสอง
เอ็ม
เราเหลือสองพันสอง
วิ่งดินยังไม่ถึงเลย วิ่งดินบางวันเหลือพันหนึ่ง
เขาเช่าสองพันเจ็ดสองพันเจ็ดต่อวัน
ครับ
แล้ววันหนึ่งเขาวิ่งได้เงินกี่บาท
เขาก็ได้เท่าเรานี่ดิ
ฮะ
อันนี้หลังจากที่เรามา
บางวันเขาก็น้อยกว่าเราบางวันเขาก็มากกว่าเราถ้าเขาไป
ดูไมโครแล้วนะครับ ก็
ไปฝึกงานแบบไม่ต้องหา
แกบอกว่าจะขาย
ไปถึง
ไอ้
มีมีแล้วห้าเที่ยวหกเที่ยวสิบเที่ยวอย่างเงี้ยเขาก็วิ่งอัดวันละสามเที่ยว
เทรลเลอร์ด้วย แล้วก็ แวะมาดูครับ เอานี่สภาพขนาดนี้นะครับนี่
สองพันเขาก็ได้หกเที่ยวหกเที่ยวเขาตีเที่ยวละพัน หักแล้วเหลือเที่ยวละพัน
อ่าอ่า
หักค่าน้ำมันค่าเช่าค่าอะไรเนี่ยเหลือเที่ยวละพันน้ำมันวันนึงก็แค่สองพันสองพันห้า
ก็ขนย้ายตามหมู่บ้าน ได้ สบายๆอยู่ แต่ถ้าจะวิ่งต่างจังหวัดก็
เขาได้เลยเขายังวิ่ง
เขาได้วิ่งทุกวันเลยนะ
เขาก็ไม่วิ่งทุกวันแต่วันไหนเขาเหนื่อยเขาก็ไม่ไปแต่ว่าเดือนหนึ่งอ่ะเราให้เขา
เหนื่อยหน่อย เพราะว่าทุกวันนี้เขาเล่นแต่สิบสองโลหมดแล้ว
ยี่สิบวัน อย่างน้อยให้ทำให้ได้ยี่สิบเดือนนี้ได้ยี่สิบเอ็ดวัน
อันนี้ถ้าถ้าเท่าแกใหม่นะครับนี่ที่เล่นแล้วไม่มี
เราน่ะได้
อืม
เทรลเลอร์ย้ายเนี่ยก็มาคุยได้นะครับ
เขาก็สี่หมื่นกว่าบาทเดือนนี้ก็ได้ห้าหมื่น
มาดูมาคุยกัน ส่วนเรื่องราคาก็ต่อรอง
ต่อคันนะ
เออ
กันเอานะครับ
คันคันนั้นเพิ่งได้วิ่งได้สามเที่ยวคันหนึ่งเพิ่งเอาไปทำมา
เจซีเอ็ม ส่วนพื้น
คันหนึ่งน่ะไอ้คันที่ฟ้าฟ้าเนี่ยผมทำมาทีหลังนี่เพิ่งได้วิ่ง
พื้นท้ายอะไรก็ ยังอยู่ดีนะครับแต่ว่าเหล็กบางครับขึ้นสองร้อยไม่ได้
สองเที่ยวเอง แต่เดือนเดือนมีนาเนี่ยต้องได้คันละยี่สิบเที่ยวต่อเดือน
ขึ้นได้อยู่ที่ร้อยยี่ลง
สองคันก็สี่สิบเที่ยว
นะครับ
เราก็จะได้อยู่สักเจ็ดแปดหมื่น
นี่ก็คือรีวิวให้ดู
ต้องกลุ่มไหม
ฮะ คุมมั่งไม่คุมมั่งถ้าเขาเขตไปทางเมืองหรือทางฟังวังน้ำเขียว
อาชีพรถแมคโครครับนี่
ครับ
คุมคุม
เดี๋ยวเรา
อ๋อ
นี่แกก็ผ่านมานะครับ แกก็พูดว่า เหนื่อยกับลูกน้อง
แต่ลูกน้องยังอยากได้
นะครับเหนื่อยกับลูกน้อง
ที่มันยังอยากได้รถลากพ่วงอยู่ด้วยนี่มันจะให้ผมซื้อพ่วงให้มันลากอยู่
ทุกทีมทุกปัญหา
หกล้อนะ
ทุกกิจการทุกธุรกิจ
อืม
เอาหกล้อลากพ่วงนะ
นะครับก็จะมีปัญหาแต่ละปัญหาให้เราแก้นะครับ
ลากพ่วง แต่ว่าอนาคตถ้ามันมีตังค์ก็จะซื้อให้มันอยู่หาจะพ่วงละ
เพราะฉะนั้นเราก็ แก้ไขกันไป
พ่วงที่แสนหนึ่งอะ
นะครับ
ครับ
ประมาณแสนหนึ่งอะไร หาให้มันลากวิ่งไปไปเที่ยวเดียวก็เท่ากับสองเที่ยว
ต่างคนก็ต่างรินต่างรนนะครับ ธุรกิจทุกวันนี้ก็แข่งขันกันเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นทำอะไรนี่มันแข่งขันกันหมดนะ หลายอย่างหลายแนว นี่เรามา นี่แล้วก็มาดูเจ้า Mark Three แล้วก็มาดู JCM JCM โอ้ น้ำอ๋อขอบคุณครับ นี่ก็ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันครับ ว่าใครผ่านอะไรมายังไงบ้าง
อ่ะอีกนะ
นี่วันนี้เราก็มากับเสียตินเหมือนเดิมครับ
แถวนี้เขาวิ่งกันเยอะเท่าไหร่
ทุกอย่างมีปัญหาให้เราแก้ตลอด
รถหน่อยก็
นะครับมันอยู่ที่ว่า
รถหน่อยก็สามร้อยกว่ารถใหญ่สามนี่แต่สามร้อยกว่าแหละสามร้อยห้าสิบ
ใครจะ
สามร้อยห้าสิบสี่ร้อย
แก้ปัญหาได้ดีกว่ากันนะครับ เพราะว่าทุกทีมทุก ทุกทีมก็มีปัญหาแต่ละ
รถรถมันก็
อย่างแต่ละอย่างกันไป
รถไม่เท่าไรจะไปเสร็จ
อันนี้ปัญหาของแกก็คือเรื่องลูกน้องนะครับ
ถ้าอ่านดันเปลี่ยน เยอะก็ รถเยอะ
คนขับไมคโครบ้างรถดำบ้าง
ใหญ่ ก็ยังคัน
อันนี้ก็รถดำแกก็ปล่อยให้เช่าไปแล้ว ปล่อยเช่าวันละ สองพันเจ็ดร้อย ก็ดีเหมือนกันครับ ราคา สองพันเจ็ดร้อย หักค่าลูกน้องหักค่าน้ำมันก็เราก็ไม่ต้อง อะไรมากมาย
นี่ไอ้แมคโครได้
ดีกว่าวิ่งดินนะครับ ดีกว่าวิ่งดิน อ๋อคลิปนี้ก็ใครสนใจนะครับ เทเลอร์ JCM ครับ
สิบสี่ผมก็ว่าห้าสิบ
สวัสดีครับ